สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้อยจะพามากวนตะโก้เผือกเนี่ยค่ะ กับ ตะโก้ข้าวโพด ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องพับใบตอง ไม่ต้องพับใบเตยก็ได้นะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลย นี่หยอดหน้าแล้วกะทิเหลือยายอ้อยก็จะหยอดเป็นสองชั้นแบบนี้ค่ะ สูตรยายจะมีลงให้อยู่แล้วนะคะ ลองไปดูค่ะ มีทั้งตะโก้เผือก ตะโก้ข้าวโพด ตะโก้ทับทิมกรอบ ตะโก้ข้าวเหนียวดำ ทำกินทำขายง่ายๆ บายยายอ้อยนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ทำไม่ยากนะคะ สร้างอาชีพได้เลยค่ะ ที่เห็นนี้ยายลงทุนไป หกสิบบาท นะคะ เนี่ย นับเอาเนาะ ได้กำไรเท่าไหร่ ทำง่ายๆเลยจ้า ใบตองหรือใบเตยนะคะ ตัดรองก้นแบบนี้นะคะ แต่ของยายใช้ใบเตยค่ะ ใครจะใช้ใบตองก็ได้นะคะ